พี่ๆเพื่อนๆนะคะ น่ารักทุกๆคน วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีรอบวันศุกร์นี้นะคะ ทักได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เขาฝากบอกคุณว่า ฉันรู้นะว่าเธอคิดว่าฉันเองเนี่ยน่าจะเป็นคนเจ้าชู้ น่าจะเป็นคนที่มีความรักหลายๆคน ดูใจใครหลายๆคน แล้วเธอก็คิดว่าฉันเองก็คงจะรอคอยหาคนที่โดนใจที่สุด หาคนที่ใช่ที่สุดใช่ไหม จริงๆมันไม่ใช่เลยนะ ฉันว่าฉันเองก็มีคำตอบที่ชัดเจนอยู่ในใจแล้วว่ามันมีคนที่ใช่ มันมีคนที่โดนใจอยู่มากๆ แล้วก็คนคนนั้นน่ะเป็นคนที่ฉันรู้สึกว่าฉันรัก แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ หรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งคนคนนี้มันก็เป็นคนที่แตกต่างจากฉันมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ไกลกัน หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เดินทางเจอกันบ่อยๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นนักออนไลน์ หรือเป็นคนที่ฉันรู้จักมาดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัน อายุเท่ากัน หรือมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ หรือจะเป็นเพื่อนๆกันมาก่อน หรือเรารู้จักกันมาแล้วล่ะ แล้วก็เป็นคนที่ฉันรักมากๆ ฉันมีคนคนนี้อยู่ในใจมานานแล้ว ซึ่งไอ้คนคนนี้มันก็คือคนที่ทำให้ฉันเสียใจ หรือฉันทำให้เขาเสียใจนั่นแหละ ถ้าถามว่าใช่เธอไหม เธอก็น่าจะรู้คำตอบดีอยู่แล้วนะว่าใช่ไหม ว่าที่ผ่านมาเธอเองก็เป็นทั้งรอยยิ้ม เป็นทั้งความสดใส เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ไม่แปลกถ้าฉันจะรู้สึกว่าฉันอบอุ่นใจทุกครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวกันจริงๆ เธอเป็นมากกว่ารักนะ เธอไม่เห็นต้องถามเลยเนี่ย คำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆ แล้ววันหนึ่งมันหยุดความสัมพันธ์ไปหรือมันไม่เติบโตอย่างที่คาดหวัง แต่ความรู้สึกที่ฉันมีให้เธอมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ ก็คาดหวังนะว่าความรักครั้งเนี้ยจะวางอีโก้กันลง เราจะเป็นรักที่แบบเป็นรักแบบผู้ใหญ่ เราจะใส่ใจกันและเราก็จะร่วมยินดีไปด้วยกัน เฉลิมฉลองไปด้วยกัน เป็นความสุขของกันและกันจริงๆ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ในเวอร์ชั่นที่เติบโตขึ้น ในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเมื่อก่อน หรือว่าเราจะไม่เอาแต่ใจ เราจะเน้นที่ความสัมพันธ์ แล้วก็เน้นที่หัวใจของกันและกัน ดูแลเยียวยา รักษาความสัมพันธ์กันให้ดีที่สุด เราก็จะมีช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวบ้าง แต่เราจะไม่ให้ ไม่ให้เวลาส่วนตัวนั้นน่ะ เป็นเวลาที่แบบว่าทุกข์นะ เช่นเธอมีโหมดส่วนตัว ฉันมีโหมดส่วนตัว แต่เวลาที่เราอยู่ด้วยกันหรือเรา เป็นมุมของเราสองคนน่ะ มันก็ควรจะเป็นมุมของความสุข มุมของการสนุกสนาน มุมของการปรึกษาเป็นที่พึ่งพาของกันและกันได้ ซึ่งแบบนี้มันน่าจะดีสำหรับความสัมพันธ์ของเราในระยะยาว เราต้องมีการปรับตัวกันบ้าง เปลี่ยนแปลงกันบ้าง หรือปรับตัวเข้าหากัน ซึ่งการที่เราจะไม่ปรับตัวเข้าหากันเลยมันไม่ได้ ความรักอะมันจะ มั่นใจใน ใน ในตัวเองได้ แต่ว่ามันจะต้องไม่ข่มอีกฝ่ายหนึ่ง ต้องไม่มั่นใจจนเกินไป เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงหรือมันพัฒนา อย่างที่บอกว่าฉันเองก็เรียนรู้ในการจะปรับตัวมากขึ้นเพื่อความสัมพันธ์ แล้วก็หวังว่าเธอเองก็จะปรับตัวแล้วไปด้วยกันน่ะ เราก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์กันไปถูกไหม แต่ฉันบอกตรงๆว่าฉันเป็นคนที่มั่นคงต่อเธอแน่นอน ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใจ ไม่มีทางที่จะมองคนอื่น ฉันอยากให้เธอเชื่อใจตรงนี้ ฉันเองอ่ะจะมีแค่เธอ แล้วก็จะรักเธอไปแบบเนี้ย อยากให้เธอมั่นใจนะ เธอจะได้ไม่ต้องคิดว่าฉันจะมองคนอื่นหรือฉันจะสนใจคนอื่น เพราะคนที่ฉันสนใจมันมีแค่เธอคนเดียว หวังว่า เราจะรักกันในแบบที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆ แล้วก็จะเข้าใจกันจริงๆ โดยที่ไม่มีความใจร้อน ที่ผ่านมาเราใจร้อนเวลามีปัญหากัน แล้วก็คุยกันไม่ค่อยเคลียร์ เราจะคิดในมุมของเรา แล้วก็เป็นความกังวลกระวายใจไม่เคลียร์ ไม่รีบเคลียร์ ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะต้องเคลียร์ใจกัน เวลาที่มีปัญหาเราจะต้องเข้าใจกันให้มาก เคลียร์ใจกันให้เป็น ความสัมพันธ์มันจะได้ปรับตัวได้จริงๆ คือบทเรียนในความสัมพันธ์เนี้ย มันทำให้ฉันเนี่ยรู้ว่าควรจะทำยังไง แล้วก็มันทำให้ฉันรู้ว่า เราควรจะไปในทิศทางไหน มันไม่มีประโยชน์ถ้าเราจะต่างคนต่างไป ทั้งที่ความรักของเราเนี่ยมันดี เราอาจจะต้องมีข้อความส่งถึงกันบ้าง มีเขียนโมเมนต์ถึงกันบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือติดต่อกันบ้าง เวลาที่แบบอีกคนนึงทำงานยุ่งเราก็ต้องเข้าใจกัน แต่เราจะไม่หายกันไปจนมันเศร้า เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าวันหนึ่งเราทำความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เต็มที่ เราจะทำความสัมพันธ์นี้ให้เต็มที่ที่สุด ฉันก็อยากให้เธอรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขสำหรับฉันมากๆเลยนะ และฉันเองเนี่ย ก็อยากจะค่อยๆพัฒนามันไปเรื่อยๆให้มันเติบโตมั่นคงและแข็งแรง แล้วเธอเองเนี่ยอยากจะก้าวไปด้วยกันให้มันมั่นคงและแข็งแรงไหม ฉันมีจุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์นะ แล้วเธอล่ะมีจุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์หรือเปล่า ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันควรจะไปถึงในจุดที่ มีความมุ่ง มุ่ง มุ่งหมายไปในทิศทางที่ดี ไปในทิศทางเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินไปขนาดนั้นนะ จริง จริงๆแล้วอะที่ผ่านมาฉันเองก็มัวแต่แบบไม่คุยอะ หรืออาจจะไม่เข้าใจในมุมของเธอ แต่ตอนนี้คือพยายามปรับ พยายามเรียนรู้ แล้วก็เข้าใจในมุมของเธอ เหมือนความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสบายใจให้ฉันจริงๆนะ ฉันเองเนี่ย และฉันเองก็อยากเป็นความสบายใจให้เธอนะ อะไรที่เคยงอแง อะไรที่เป็นเด็กอะ ที่มันผ่านมาแล้วอะ คือจะให้มันผ่านไป เราจะมองข้ามมันไป ถ้าเราปรับตัวได้ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความหลงใหล เป็นความสัมพันธ์ที่มันผูกมัดกัน แต่เราจะไม่หลงใหลกันแต่ภายนอก เราจะเป็นการรักด้วยความเข้าใจคุยกันให้เข้าใจถึงข้างในจริงๆ ซึ่งมันจะมีความสุขมากๆเลยนะ มันจะเป็นการเติมความสุขซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ฉันก็ยังชอบในสิ่งที่เธอเป็น และเธอก็คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับฉันละ ณ ตอนเนี้ย และเธอก็คือคนที่ดีที่สุดที่ฉันเองก็อยากจะให้ความรักของเราไปอยู่ด้วยกันนานๆ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานๆ ที่สุดเท่าที่จะนานได้ การที่ฉันเจอเธอมันเหมือนเจอคนที่มาไขหัวใจ มาปลดล็อกหัวใจ ทำให้มีแรงในการที่จะก้าว ทำให้มีความสุขในการที่จะไปต่อในแต่ละวัน ขอบคุณเธอนะที่เธอเป็นแรงบันใจ แรงบันดาลใจให้ฉันอย่างดีอย่างมากๆเลย ทำให้ความเศร้าที่เคยมีหรือคนที่เป็นคนเปิดใจยากคนหนึ่งเนี่ย แล้วมีกำแพงต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เปิดใจให้เธอแล้วมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งว่า ความรักเนี่ยมันจะเยียวยาหัวใจของฉัน แล้วมันจะทำให้หัวใจของฉันเนี่ยไปในทิศทางที่ดี ฉันมีความสุขนะมากๆกับการที่ได้มาเจอเธอ แล้วก็อยากจะมีความสุขนั้นตลอดไป ไม่อยากให้เราห่างกัน หรือไม่อยากให้เราเข้าใจผิดกันอีกแล้ว แล้วก็ที่พูดกับเธอวันนี้ที่บอกเธอวันนี้ก็หวังว่าเราจะคุยกันได้และเคลียร์ใจกันได้แล้วก็เข้าใจกันให้ได้มากที่สุด เพื่อความรักของเราจะได้ไปด้วยกันยาวๆ และนาน นานเท่าที่จะนานตราบนานเท่านานหรือตลอดไปอะไรก็ว่ากันไป ฉันคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกร ราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีเมษนะคะ ราศีกรกฎนะคะ เอ่อ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ ราศีกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีราศีมังกร มีราศีกันนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครสนใจกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ฝากดูคลิปอื่นๆนะคะ ในช่องให้ด้วย วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย